โหกำลังย่างเลยอ่ะ
ใหญ่มากนะ
คุณยายบอกว่าอะไรนะ
คุณยายถามให้
สวัสดีค่ะหันมาสวัสดีพี่ๆก่อน <laughs> แสบวิ่งไม่ยั้งเลยวิ่งไม่คิดชีวิตเลย ตอนนี้แม่กับไอ้เจ้าแสบกำลังจะไปรับพี่เอมม่าค่ะพี่เอมม่าไปเล่นบาสนะคะพอดีพี่เอมม่าลืมเอกสารที่จะต้องเซ็นส่ง ชมรมบาสเกตบอลด้วยค่ะ
มา
ก็เลยเอาไปให้ เดินเร็วๆ
มาเห็นปั๊บเจมา
เห็น โรงยิมพี่เอมม่าเหรอ
ได้
จ้ะ
มามาจะมี
อ๋อจับมือจับมือเอาวิ่งหนึ่งสองสามวิ่ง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 
มา
จ้ะ
จะทำ ดู มันให้มู
ใช่ มูมาไม่ได้หรอกใช่ไหม
No. เธอแต่ยังนี้ ให้มูไม่มา
ใช่อันนี้เป็น electric เนาะ
ใช่ แม่มู ยันนี่
ค่ะ
ทำมี
จับมือ ทำไมหน้าตื่นอย่างนั้นอัญญา มามาบอกให้รีบเหรอหน้าตื่นใช่
แต่ พี่
มันดุกดิกหน้าฟัดจริงๆเลยเนี่ย
อายุมาเจ็บค่ะ
ไม่เจ็บหรอกอดทนทอทหารอดทน โอเค
ไม่มีหมุดดิชี
ไม่มีมูแล้ว คุณยายเพื่อนบ้านค่ะคุณยายตรงเนี้ยค่ะ ถ้าพี่เอมม่าเดินมาเล่นบาสเกตบอลเงี้ยตอนกลับแกก็จะฝากกะหล่ำฝากบวบไปให้
มา มา มา
แกก็รู้นะแม่ปลูกผักแต่แกก็ฝากไปให้ค่ะจ้า
มา
ตัวเป็นอะไร
ทุนยามีแมว
ตรงไหนมีแมว โอเคเดี๋ยวพาน้องอัญญาดาไปเล่น park รอพี่เอมม่าค่ะพี่เอมม่าเล่นบาสยังไม่เสร็จ
มา
จ้าน่าจะอีกราวๆครึ่งชั่วโมงค่ะ
มา
จ้า
ทุ่มมาเปมาเป็นนี่
อ๋ออัญญาดากลัวพี่เอมม่าจะไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวมามาดูตรงนี้ไง ถ้าพี่เอมม่าเลิกแล้วเสียงก็จะดังๆเลยเสียงพี่เอมม่าก็จะดังเลย เราก็จะรู้ว่าพี่เอมม่าเลิกโอ้โอ อุ้ยอะไร
มา
ไปเล่นค่ะมีเวลาครึ่งชั่วโมง นะคะนะคะ ดอกบัวดินออกแล้วอัญญาดามามาพาพี่ๆไปดูดอกบัวดินก่อน
สวยมากตัวนี้
ปีนี้ออกไม่เยอะเลยปีนี้ดอกไม้ออกไม่เต็มที่เลยค่ะเพราะว่าอากาศเขาแปรปรวนนะคะมันก็เลยออกไม่เยอะนี่
มา
ดอกบัวดินอ่ะ
สวยมาก
เก็บได้หนึ่งดอกค่ะมาเร็ว
นี่นั่นให้มามา
โอเคไป
อ่ะ
อ๋อแลกกันเหรอ
ตาย
โอเคค่ะ <laughs> ต้องแลกกันด้วย มันไม่เหมือนกันยังไงเนี่ย เอาแล้วมีเวลาครึ่งชั่วโมงเล่นค่ะ โอเค
Tu mama.
มาเลย
Tapi
เหยียบเลย ตัวนี้ขาถึงแล้วนะ ปีที่แล้วยังขาสั้นๆปีนไม่ได้อยู่เลย แค่นั้นน่ะหมดแรงแล้ว
ได้
มาเดินมาให้พี่ๆดูหน่อย
Mama, Mama hand.
Yes.
Papa, ichi. Mama.
รถ อยากรู้ทุกเรื่องเลยเหรอ
No.
โอเค ตัวไม่จัวเหรอตัว จัวไหม
ไม่กลัว
อ๋อไม่จัว ตัวไม่จัวเลยตัว
No.
อย่าดูเห็ดนี่ดูค่ะ เห็ดร่ม งามมาก เดี๋ยว โหกำลังย่างเลยอ่ะ มีแค่2 ดอกเอง นี่ดอกนึงโอ้ไม่ใช่อันนี้เห็ดหญ้าค่ะ อันนี้กินได้นะคะทุกคนกำลังงามเลยเอาให้เขาเกิดตรงนี้แหละ เดี๋ยวปีหน้า อัญญาดาเด็ดไปเรียบร้อยแล้ว
Mama, เอาด้วย
ไม่เอาไม่เอามันมีแค่2 ดอกลูก เอาทิ้งเอาทิ้งมาดูมาดู มาดู ตั๊กแตนค่ะ ให้แสบไม่กล้ามาใกล้เลย ดู ช่วยจับออกหน่อยค่ะ จับออกหน่อย จับออก <laughs> มานี่มานี่มานี่ มาตรงนี้ เป่าออกเอาเป่าออก เอาเป่าออกเร็ว เป่าออกไม่ถอดเสื้อมันหนาว
จำนี่
เอาเป่าเป่าเป่า
ใหญ่มาก
อัญญาเป่าให้หน่อยค่ะ
มาเป
มันใหญ่มากเลยเหรอ
ใช่
อัญญาก็เลยกลัวเหรอช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อันนี้
ไหนทำยังไงจะทำ
มาเป
อัญญาจะทำไงกับตั๊กแตนอะ
มาม่าใช่มาม่า
ต้องรอเอมม่ามาเหรอ
ใช่
ทำเพราะอะไรเอมม่าไม่กลัวเหรอ
No. No.
อัญญากลัวแค่นี้เองเหรอ อะไร
ดา
ก็ทำอะไร เขาอยากให้อัญญาไปเล่นด้วยสิเขาก็ส่งเสียงเรียกร้องความสนใจ เอ๊ะตัวเราเขาบอกว่าเนี่ยเธอที่อยู่ข้างบนน่ะ ใช่ไหม ใส่เสื้อก่อนมันหนาวลูกใส่เสื้อใส่เสื้อ
มาไม่หนาว
ตัวไม่หนาวได้ยังไงมันจะไม่สบายไม่งั้นมาพากลับบ้านแล้วนะ มาพากลับบ้านนะ
มาแบ
ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน เยอะนะเราอะฮะเยอะมากเลยอะดูสิ
มาหมอไม่เอา
ตัวเป็นอะไร ดูสิ ถอยถอยรถมารถมา นี่เหรอ นี่เราไปเก็บอะไรมาคะ แล้วทำไมต้องทำเสียงเล็กอย่างนั้นด้วยคะ เก็บอะไรมาคะ
มาทำนี่
อ๋อต้องมาตีหัวเหรอ มันจะแตกเหรอ ใครพาเล่นคะ
ใช่ไหมมา
มาพาเล่น
แต่ทนนี่ เมมาเนี่ยดังบุ้ม
อ๋อมันจะแตกใส่หัวปุ้มเลย
ได้
อ่าฮะ
อยู่
มันน่าตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ ดูไปเก็บมาสิเยอะแยะเลย ไหนเขาทำยังไงเล่นให้ดูหน่อย
อ๋อมาดาพีพี
ปวดปีปีอะไรตรงนี้ อดทนรอเลยเมื่อกี้ยังไม่ปีปี ฮะ
มามา มาตัว
ฮะ
มาตัวมามาเอาชูไหม
คุณยายบอกว่าอะไรนะ
คุณยายถามถ้าอยากเอา
กะหล่ำ
ชู
กะหล่ำ
กลัน
คุณยายถามเอมม่าว่าอยากได้กะหล่ำปีไหมใช่ไหม
ใช่
โอ้หมาม่าเพิ่งตัดไปให้พี่แมวเองกะหล่ำปี เอาก็ได้เอาเป็นน้ำใจของคุณยายปะถ้าเห็นคุณยายเดี๋ยวค่อยถามเอาก็ได้อัญญาไปแล้วนะ อะไรอัญญา ไม่เยอะใช่ไหมตอนเล่นบาสเกตบอล
ใช่
ตอนมา
เราทำมัช
เมื่อไหร่
เราเสร็จแล้ว
อ๋อ
มามาจะมามาอุ้มเราเสร็จ
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ไหว
เราเสร็จมา
ฮะ
จะมามาอุ้ม
ตอนที่มาลองเล่นอ่ะอาม่าเห็นตั้งเยอะอันนี้คนเขาเล่นรายปีไม่เยอะใช่ไหม
จับของเด็ก
อ๋อ
แต่
แต่เอ็มมาอยากเล่นไหมล่ะ
ป้าอยู่ที่บ้านใช่ไหม
น่าจะอยู่ที่บ้านแล้วแหละ
มามาจะมามาอุ้มและอะ
มาคีอะไรได้เล่นไหม มาคีได้ continue basketball ไหม
Continue
ไม่เห็นมาเลย
พ่อมารีไป
แสบเดินไม่ไหวแล้วค่ะ แสบขี้โกงแล้วเดินไม่ไหวแล้วแสบ อ่ะเดินเอานี่หน่อย อ้าว
พ่อกบที่บ้านแล้วมา
อะไร
จิบตา
เจ็บขาอะไรแสดงอะไรอีกเนี่ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ไม่พี่เอมม่าเล่นบาสมันเหนื่อย อัญญาดาเอมม่าน้องหนักมากเลยนะ เอมม่าไม่เอาลูกปล่อยน้องลง เดี๋ยวมาม่าแบกเองมานี่มาม่าแบกน้องเอง ปล่อยลงเดี๋ยวมาอุ้มน้องเอง ไอ้แสบนี่อุ้มโยนทิ้งในป่าก่อน
มีทำไมเขาใส่อันนี้
เพราะว่า มันเหลือเขาเลยใส่
จะประมาณ แล้ว
แล้วทำไมอ่ะแล้วเป็นอะไรป๊าป๊ามาแล้ว
จะมารับป๊าป๊า
อัญญารอป๊าป๊า
ถ้าต้องป๊าป๊าไป มีต้องมาวิ่ง 2 3
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกินข้าวมื้อเย็นอีกแล้วค่ะทุกคน กับข้าววันนี้ก็ง่ายๆค่ะเป็นข้าวผัดให้พ่อลูกแม่ก็ปลาราดพริกค่ะปลาสามรสนั่นแหละค่ะ
I have to eat, eat. Après she do the gâteau, now she give me the like this and she put
วิปครีม
full whipped cream on. I already full and Mom, she thought him travail. Have to eat. I know.
คุณยายเพื่อนพ่อที่ ชอบซื้อของให้เด็กๆอะค่ะ แกก็แบบบ่นคิดถึงเด็กๆเหมือนกันพี่มาเข้าเรียนแล้วก็ไปยากค่ะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์พวกแกก็ไม่ได้ขึ้นหมู่บ้านปู่ ถ้าแม่ไม่ได้ขึ้นเขาไปกับพ่อมัด บางครั้งแกก็จะทำกับข้าวให้ตอนเที่ยงเงี้ยค่ะ ทำทีแกก็จะแบบว่าบังคับให้พ่อมัดกินของหวานกินข้าวเยอะๆเพราะต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็ห่วงนั่นแหละค่ะ แกเอ็นดูค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ค่ะฝากติดตามคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งค่ะบ๊ายบายค่ะมาให้หัวใจทุกคนค่ะ
โอเคค่ะ ใส่นาฬิกานอน ใส่นาฬิกาอาบน้ำ พกนาฬิกาไปทุกที่ค่ะ โอเคนอนค่ะแต่ว่าปิดไฟแล้วนะ วันนี้นางมียิมนางก็เลยดูเหนื่อยๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ไป ฝากอัญญาดากดไลค์กดแชร์ เห็นมาพี่มาไปฉี่พี่มาวันนี้ลงไปด้วยค่ะ
โอเค
แล้วขึ้นมาปิดไฟด้วยนะคะ
โอเค
กดไลค์กดแชร์ยังคะ
ขนมมาดำนี่
กดไลค์กดแชร์ยัง โอ้หมามาไปละหมามาจะไปพับผ้าเขายังไม่ได้พับเลยเนี่ย
นะ
เอาเร็ว
มันจะตาตาจิตา
เอาเร็ว
ตัวใจตัวจิตาตัวใจตา จะตามา
เอาพูดเลยพูดเลย
ตัวใจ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 ตัวจิตาตัวใจตัว
พูดดีๆสิพี่ไม่เข้าใจ
บ๊ายบาย
พอยัง
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเหรอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ตัวแชร์ ตัวแชร์ ตัวติดตาม
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตัว จิมตัวบ๊ายบายตัว
จุ๊บจุ๊บ
ตัวมาม่า
อะไรคะ
มาหิวนะ
โอ้โห
มัวมีนันตัวนี้
พูดแค่นี้ถึงกับคอแห้ง อย่าเยอะอย่าเยอะ กินดีๆค่ะ เล่นทุกอย่างเลยอ่ะตัวเองอ่ะ อ้าวนอนดีๆ
มาม่า
โอเคมาม่าไปละ นอนได้ยัง เอาหมอนลงมาดีๆค่ะไม่นอนหมอนสูงอย่างนั้นเจ็บคอค่ะ เอาหมอนลงไปค่ะไว้ข้างๆค่ะไว้ข้างๆเนาะ อ่ะนอน ไปแล้วนะบ๊ายบาย อัญญานอนดีๆก่อนลูกนอนดีๆค่ะนอนตัวตรงๆค่ะโอเคค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ เอาลงไปปีปีสิ บ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่จับไปเจ้าแสบฉี่ก่อนค่ะ วิ่งฉี่วิ่งกินน้ำกว่าจะได้นอนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ